สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นทางการสวัสดีค่ะ เพจคุณป้าพาทำค่ะ พอดีวันนี้ ป้า จะเตรียมตัวไหว้เจ้าค่ะ แล้วก็เป็นวันพระนะคะ จะจะไหว้เจ้าไหว้เทพเจ้าหลาย ๆ องค์ แล้วก็ไหว้พระพุทธด้วยค่ะ อันนี้นะคะเราจะไหว้จะจะไหว้พระก่อนนะ ก็ ก่อนจะไหว้คุณเถากงนะคะ คุณเถากงค่ะ ศาลคุณเถากง แล้วข้างล่างก็เป็นตีจูเอียกงค่ะ แล้วข้างบนก็เป็นพระพุทธแล้วก็หลวงปู่ ทีนี้เราจะไหว้ ไหว้พระก่อนค่ะ แล้วก็ ไหว้หลวงปู่แล้วก็ไหว้คุณเถากง แล้วก็ตีจูเอียะแล้วก็ไปไหว้ข้างนอก สิงห์แล้วก็ไหว้พระแม่ธรณีค่ะ แล้วก็ปู่ย่าตายายของเราค่ะพระแม่ธรณีแล้วก็ปู่ย่าตายายแล้วก็แม่นางแล้วก็ พ่อกับแม่ แล้วเราก็จะบอกว่าไปจังโตสังโฆนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต จับดีๆ ตอนนี้เราจะปักธูปข้างในห้าดอกนะคะ หนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้ที่ปักธูป พระเจ้าสิงห์นะคะ เจ้าสิงห์สองสององค์ค่ะ อันนี้เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง ทั้งสองไหว้เลยนะคะขออนุญาตขอเริ่มไหว้ อาม่าร้อนค่ะไม่ไหว <laughs> ต่อไปก็จะไหว้องค์พระแม่ธรณีนะคะ ให้ท่านปกปักรักษา
ต้องจัดเอาเด้อมาเอ้ย
ปกป้องคุ้มครองเราเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางสะดวกปลอดภัยไม่มีอันตราย
เอาจังซี่บ่ อ่ะ จั่งซั้นล่ะเนาะเอา
อันนี้ใครคะ
ใดๆ
อ่ะโอ้ยอันนี้ผู้ซอยค่ะ
องค์พระแม่ธรณี <laughs> อันนี้ผู้ซอยมันปะคะ ผู้ซอยอามา เราจะไหว้พระแม่ธรณีนะคะ แม่ธรณีผู้เป็นที่ในดินในหยาเนาะ พระแม่ธรณีช่วยปกครอง องค์พระแม่ธรณีสาธุ สวยมากเลย สวยมากเลยเห็นไหมนะเห็นไหมครบสี่ดอกสวยมากเลย นะ ไหว้เสร็จแล้วก็สบายใจ <laughs> ร้อนมากอากาศ ต้นมะลิก็สวยนะ เนี่ยมะลิ ตัดขนาดตัดไปเยอะแล้วเนี่ยยังออกดอกอีกนะคะสวยมากเลยค่ะ มีแต่ดอกสวย แล้วก็จะมีหน้าบ้านมีดอกบอกอะไรนะดอกคุณนายตื่นสาย อ่าก็มีองุ่น แล้ววันไหนมีเวลาว่างก็จะพาชมสวนค่ะตอนนี้มันร้อนไม่ไหว ตอนนี้ดอกคุณนายตื่นสายค่ะ สวยมากเลยกำลังออก เขาจะออกตอนที่มีแดดเยอะๆอืม สวย แล้วก็มีองุ่นด้วย เอ่อตอนนี้คุณป้าก็ไหว้เสร็จแล้ว แล้วก็ร้อนมากข้างนอก <laughs> ไหว้เสร็จแล้วค่ะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกวันพระเราก็จะจะไหว้แบบนี้คือไหว้ ไหว้พระแล้วก็ไหว้ หลวงปู่ไหว้ปงเถากงไหว้ติจุเอียกงไหว้เจ้าสิงห์แล้วก็ไหว้องค์พระแม่ธรณีแล้วก็ปู่ย่าตายายเรา นะคะไหว้แล้วก็ขอพรทุกๆพระองค์ให้ช่วยคุ้มครองเราแล้วก็ลูกหลานเราให้อยู่เย็นเป็นสุขมีสุขภาพแข็งแรง ไหว้พระแม่ธรณีก็ให้คุ้มครองเราเวลาเดินทางไปไหนมาไหนก็ไม่ให้มีอุบัติเหตุให้เดินทางด้วยความปลอดภัย ทั้งไปและกลับแคล้วคลาดอันตรายทั้งหลายทั้งปวงพระแม่ธรณีคุ้มครอง ลูกหลานอะไรเงี้ยก็ไหว้ไหว้เป็นประจำค่ะแล้วจะดี ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเท่านี้นะคะแล้วก็คลิปหน้าคุณป้าถ้ามีโอกาสคุณป้าก็จะมา ทำกับข้าว ค่ะให้ ให้ลูกๆหลานๆได้ทานกันค่ะทำคลิปให้ดูค่ะให้ ให้แฟนเพจได้ดูนะคะอ่าคอยติดตามชมเพจคุณป้าพาทำค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ